สวัสดีค่ะ
พูดถึงวันนี้หน่อยดีมี่
วันนี้นะคะก็ดีใจมาก ๆ ที่ฟ้าใสได้รับเกียรติจากทาง Dreamy Technology Thailand นะคะ ได้เป็นพิธีกรในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Dreamy Home นะคะ Dream for All ค่ะ
หลังจากในเมื่อเราเป็นพิธีกรเรารู้คลิปรู้ข้อมูลเนาะ
<laughs>
แล้วเราแบบว่าเล็งๆแบบผลิตภัณฑ์ไหนไว้ในใจอีกบ้าง
โอ้โห แน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นตอนที่คุณวินเมธาวินนะ ได้แบบว่าทดลองสัมผัสใช้กับผลิตภัณฑ์ของ Dreamy ก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองดังนั้นนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบว่ารู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์ชีวิตของเรานะปัจจุบันที่อยากจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าทันสมัยมีนวัตกรรมล้ำๆแต่ว่าใช้แล้วง่ายสะดวกสบายค่ะ
อ่าก็แสดงว่าต้องเล็งไว้หลายตัวแน่เลยอ่ะ
หลายตัวแต่ว่าเมื่อกี้สัมผัสแค่สองไงก็เลยแบบว่าเห็นการเปรียบเทียบทั้งสองแล้วรู้สึกว่าเออแบบ
เออ
น่าสนใจน่าสนใจค่ะเมื่อกี้ก็ถามเขาแบบพี่มีให้พิธีกรมาด้วยไหมคะ
เอ อแล้วทำไมเราไม่เล่นคาฮูนกับเขาเมื่อกี้
ใช่ แหมพี่มันโกงไงพิธีกรที่มีคำถามและคำตอบอยู่ในมือ ถ้าเกิดเป็นเล่นก็ไม่ได
ไม่รู้ไม่สน
้ <laughs> พี่ได้เล่นด้วยไหมคะ
โอ้โหเล่นค่ะ ผิดตั้งแต่ข้อแรกเลย
อ๋อโอเค
อ่าอ่ะแล้ว
ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นสาวยุคใหม่เนี่ยค่ะแล้วปกติเรามีวิธีการดูแลใส่ใจความสะอาดในบ้านเรายังไงบ้าง
ค่ะ เอาจริงๆต้องยอมรับว่าณตอนนี้เวลาที่เราเห็นนวัตกรรม
เออ
ของผลิตภัณฑ์ Dreamy อะทำให้เรารู้เลยว่าที่บ้านเราอาจจะยังไม่ได้ทันสมัยกับอุปกรณ์ขนาดนั้น
เออ
เวลาที่เห็นแม่บ้านมืออาชีพมาใช่ไหมคะนั่นก็คือแบบว่าแทงใจมากเพราะว่านั่นก็คืออุปกรณ์ที่ฟ้าใสมีที่บ้าน ดังนั้นมันอาจจะต้องแบบใช้พลังกายพลังใจนะคะ ในการที่แบบว่าจะแบ่งเวลาแล้วก็มาทำความสะอาด แต่ว่าสำหรับฟ้าใสเองก็นั่นแหละค่ะก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่พอเห็นผลิตภัณฑ์ในวันนี้ก็อาจจะ
เออ
<laughs> อุดหนุน
แป๊บเดียวเองนะ
ใช่แป๊บเดียวมากเมื่อกี้ก็ทึ่งนะคะว่าแบบว่าอย่างที่บอกค่ะคือหลายครั้งเวลาที่เรามีเครื่องดูดฝุ่นนะมันก็จะมีการพัง ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเพราะว่าฟ้าใสก็มีเส้นผมยาวใช่หรือว่าแบบได้ต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบอาจจะต้อง up level ของเราในเรื่องของอุปกรณ์การทำความสะอาดค่ะ
อืมอันนี้ก็งานนี้ถามไปนี้จบแล้วถามถึงผลงานของฟ้าใสเลยดีกว่ากับซีรีส์ของ
อ่า
อ่าบทบาทใหม่
วิติดตามด้วยดีใจมากก็คือซีรีส์ของฟ้าใสนะคะ
เออ
ก็ pilot เพิ่งออกไปแล้วกับ The Hidden Blood หรือว่าเลือดห้ามรักนะคะ ที่ฟ้าใสเล่นกับน้องเซย่า
เออ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการถ่ายทำเปิดกล้องอย่างเป็นทางการปลายเดือนตุลานี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าตอนนี้ก็ได้บทมาหก เต็มแปดแล้วค่ะ
อ่า
แต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงใช่ก็เลยลุ้นเหมือนกันใช่
ก็ใกล้แล้วสิ เอ้ย เหมือนดักทางเลยอะเหมือนรู้ว่าจะถาม
เนี่ยใช่ไหมมาแล้วใช่
เออ งั้นถามก่อนว่าพอแฟนๆเขาได้เห็นแบบไพลอตแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
อ่าก็เป็น feedback ที่ดีมากเลยนะคะบอกว่าอุ๊ยแบบไม่คิดว่าฟ้าใสจะมาแนวนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันอุ๊ยทำไมฟ้าใสมีเคมีที่ดีกับน้องเซย่าก็เลยรู้สึกชื่นใจค่ะว่าแบบเฮ้ยเราทำออกมาแล้วก็หลายคนเขาก็คอยติดตามค่ะ
ทำไมทำไมถึงแบบเอ้ยตัดสินใจมารับแนวยูริ
<laughs>
กับซีรีส์
เอาจริงๆ คือสำหรับฟ้าใสไม่เคยปิดกั้นอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนตัวเราก็อยากจะเป็นนักแสดง แต่ว่าแน่นอนว่าด้วย ส่วนสูง <laughs> อาจจะทำให้เราหาพระเอกค่อนข้างยาก แล้วพอมีคนที่ยื่นโอกาสมาให้บอกว่าฟ้าใสสนใจไหมซีรีส์เรื่องนี้ แน่นอนว่าสิ่งแรกฟ้าใสก็ต้องอ่านบทก่อนว่าเออบทอันนี้เรารู้สึกสนใจไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็ถามกันว่าเอ๊ะแล้วเราได้เล่นคู่กับใคร
เออ
อ่าซึ่งวันนั้นนะคะก็คือทางเรียกว่ากองอะค่ะแล้วทางบริษัทเขาก็บอกว่าฟ้าใสจะต้องเข้ามาเพื่อ casting กันว่าเหมาะกับบทนี้ไหมแล้วก็จะเหมาะกับใคร ดังนั้นวันนั้นมันก็เลยมี casting ค่อนข้างหลายคู่ค่ะ กว่าจะมาลงเอยกับน้องเซย่า
อ่ะแล้วพอได้เจอน้องเซย่าเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าจริงๆฟ้าใสเคยเจอกับน้องเซย่าก่อนที่น้องจะไปเรียนที่ต่างประเทศอะค่ะที่อังกฤษ แล้วก็บังเอิญกลับมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสำหรับเซย่ารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบคุยแล้วแบบคลิกอะคือความชอบของเราหลาย ๆ อย่างมันก็แบบคล้ายกันดูหนังหรือว่าจะเป็นแบบอ่านมังงะหรืออะไรก็มีแบบความคล้ายกันไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือวันเกิดก็วันเดียวกันตุลาที่
เฮ้ย
สิบสองใช่ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่าใช่ไหมเออ
ใช่ไหม Destiny ไหมอ่ะใช่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยแต่ขอไม่บอกปีได้ไหม
โอ๊ยไม่เป็นไรเราเก็บไว้ให้รู้กัน่ให้คุณรู้กันสองคนพอ
ใช ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะแบบว่าทำมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งไหมว่าทำให้เรารู้สึกว่าคุยแล้วคลิกกับน้องคนนี้เป็นพิเศษค่ะ
งั้นเล่าถึงบรรยากาศการเวิร์กช็อปให้ฟังหน่อยได้ไหมแบบเป็นยังไงเออ
ไม่คือจะบอกว่าในวันแรกค่ะก็คือ เหมือนฟ้าใสเองก็ไม่รู้ว่าน้อง comfortable มากน้อยแค่ไหนเพราะน้องเองก็ไม่เคยมีแฟน แล้วส่วนฟ้าใสเองก็เหมือนแบบว่า ไม่รู้จะเอามือ ตรงไหนบ้าง เพราะว่าเราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ใกล้ชิดใครอ่ะใช่ใช่แล้วขำตรงที่ว่า
เออ แล้วก็วางไม่ถูก
พี่ๆทางค่ายแล้วก็แบบ director ผู้กำกับอะค่ะเขาก็พยายามที่จะแบบบอก brief ว่าเอ๊ะควรจะแบบตรงนี้ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบ งักงักแบบทำไม่เป็นใช่ โดยเฉพาะแบบจูบครั้งแรกก็จะฮามาก เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไม่รู้ว่าจะยังไงใช่ค่ะ แต่ว่าที่ฮาที่สุดก็คือตอนที่ถ่าย pilot อะแล้วน้องจูบฟ้าใสครั้งแรกอะ
เออ
คือจะบอกว่า <laughs> จะบอกว่าไม่คิดว่าน้องจะสวมบทบาทการเป็นแวมไพร์แบบสุดฤทธิ์ขนาดนั้น เพราะว่าเขากัดฟ้าใสจริงแล้วก็เป็น bruise ตรงเนี้ยแบบห้าวันเลยค่ะ
เฮ้ย
ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยน้องอยากให้ฟ้าใสคิดถึงน้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เฮ้ย
เพราะว่าทิ้งรอยไว้ให้แบบว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
เออ แสดงว่านี่ขนาดแบบเบื้องหลัง pilot ยังสนุกยังแบบฮาขนาดนี้แล้วว่า
ใช่โหแต่วันนั้นน่าจูบทั้งวัน <laughs> ใช่ เพราะว่า pilot เราถ่ายวันเดียวไงคะ แล้วก็ก็ลุ้นเหมือนกันว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงบ้างแต่ต้องให้ทุกคนคอยติดตามค่ะ
อ่ ก็คือเราเปิดกล้องเมื่อไหร่
ปลายเดือนตุลาค่ะใช่
อ่า เรียกว่าจะแฟนๆจะได้ชมภายในปีนี้ไหม
ไม่ค่ะจะ on air ปีหน้าต้นปีหน้าค่ะ
โอเคให้แฟนๆงั้นให้ฟ้าใสฝากงานนี้แล้วก็ฝากผลงาน
อ่าได้เลยค่ะก็อย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะที่สนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Dreamy สามารถที่จะไปดู Social Media Platform นะคะของ Dreamy Thailand Official ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ฝากผลงานของฟ้าใสด้วยนะคะ ในการเป็นพิธีกรภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สอง ภาษา แล้วรวมถึงแน่นอนซีรีส์ของฟ้าใสนะคะ ที่กำลังจะเล่นกับน้องเซย่าเรื่อง The Hidden Blood หรือว่าเลือดห้ามรักนั่นเองค่ะฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ยินเลย
ได้ค่ะ
เรียงเรียงกับอันนี้เลยก็ได้ โอเคค่ะ ก็นี่เลยค่ะก็คือเลย โพสท่าได้เลย
อะไรคะ
โพสท่าได้เลยค่ะ
อ๋อ
เออเราสวยเราจึ้งเราปังค่ะ ค่ะพี่ขอโทรศัพท์ด้านหน้าหน่อยนะคะ มาเก็บข้างได้เลย ใส่อีกทีนะคะขอบคุณนะคะ นะคะ
ขอบคุณค่ะ